ผสมสีเขียวยังไงให้ดูสวยแพงหลายๆ คนยังไม่รู้นะคะว่าต้องทำยังไง สีถึงดูสวยไม่สว่างเกินไปเหมือนเค้กที่ครูต้องทำมาแล้วนั่นเองค่ะ เราไปดูเทคนิคกันเลย สีที่ครูต้องใช้ก็จะเป็นสีเจลค่ะ เพราะจะทำให้เวลาที่ผสมสีไม่ทำให้บัตเตอร์ครีมเหลวจนเกินไป สีที่ใช้จะเป็นสีเขียวใบไม้ค่ะ หรือ Leaf Green ดูง่ายๆ ก็จะเป็นสีเขียวเข้มๆนั่นเอง ในการผสมแต่ละครั้งครูต้องแนะนำก่อนเลยค่ะว่าให้ผสมสีจากที่ด้านข้างของภาชนะก่อนนะคะ เพื่อเป็นการเช็คสีว่าสีที่เราต้องการเนี่ยจะผสมประมาณไหน พอเรารู้สีที่เราต้องการแล้วก็สามารถผสมทีละเยอะๆได้เลย ในการผสมสีให้บีบสีเขียวใบไม้ลงไปคนให้เข้ากันจนกว่าจะเป็นสีเขียวเข้มๆ แต่สังเกตว่าสีที่ได้จะสว่างหน่อย หลังจากนั้นให้เราใช้สีดำหยดลงไปนะคะ เพื่อ drop ให้สีมีความเข้มขึ้น แล้วก็มีความสวยแพงนั่นเอง โดยสีดำเราไม่ต้องหยดเยอะมากนะคะ ค่อยๆ หยดเข้าไปค่ะ แล้วถ้าใครหยดสีดำมากจนเกินไปจนสีออกคล้ำเกิน ก็ให้เพิ่มสีเขียวลงไป ก็จะได้บัตเตอร์ครีมที่กลับมาเขียวสวยเหมือนเดิมได้นั่นเองค่ะ